ป้าแดงเมื่อกี้เจอผมที่สุ่มปลายักษ์
จ้า
บอกว่าลำบาก
เนี่ยจน
ฮะไม่ร้อง
ลูกสาวก็ไม่ให้กินทุกวันเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเจอแล้วผมก็เลยมาส่งป้าแดงที่บ้านทางเข้าก็น้ำท่วม
ลูกสาวเดียวจ้าลูกสาวหาฉันไปขอเขากิน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนี่ยนี่คืออยู่กับใคร
อยู่กับคนพิการ
อยู่กับลูกชาย
จ้าพิการมาทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมานี่มา
มัน
ตามผมมา
ใช้เงินใช้ทองไม่เป็นหรอก
อ๋อครับครับ
มันทำงานได้มันทำ
นี่ผมเอาให้ของเนี่ยเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะ
จ้า
แล้วได้เงินค่าอะไรที่ไหนยังไง
เขาไม่ยังไม่ลูกยังไม่ได้ให้
อ่ะเดี๋ยวผม
ว่าจะขอลูกสาวเนี่ยสักพันนึงยังไม่ได้ขอเลย
ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวผมช่วยเบื้องต้นก่อนอ่ะ200ให้ป้าแดงเก็บไว้
ขอบคุณค่ะ
ให้ลูกชายซื้อของซื้ออะไรนะเดี๋ยวในส่วนตรงนี้ ก็เอาไปลดค่าใช้จ่าย แต่ผม เข้าบ้านป้าแดงไม่ได้มาเดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้ก่อน นะ ช่วยกัน นะเดี๋ยวผมอนุญาตขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมรู้บ้านป้าแดงแล้วเดี๋ยวผมก็จะมา เยี่ยมป้าแดงทุกเดือน นะ เดี๋ยวผมไว้ตรงนี้นะ
ลูกเยี่ยมมาเขาบอกให้ฉันไปที่โรงพักของคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้สู้สู้เนี่ย น้ำจะท่วมนี้แหละหลายเดือนนะ
โอ้ยันกระถินเนี่ย
ไหนกระถินเลย
จ้ะ
อ่ะอยู่กับลูกสองคนนะ
จ้ะ
แล้วพวกบ้านอ่ะ
ตายไปตั้ง58
อ๋อตายมาหลายปีเลยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
จ้ะ นี่ลูกชายยังเป็นเพื่อนกับนั้นนุ่นไง
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกำนันเขาก็จะมาช่วยด้วยอะไรด้วยหลายๆคน
นี่มันไปอยู่บ้านเมียมันชัยภูมิ ขอใครเขาก็ไม่ให้กิน บ้านนั้นรวยเปล่าบอกขอตังค์สักร้อยบอกไม่เมีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเดี๋ยวผมจะมาช่วยแล้วรู้จักแล้วรู้จักป้าแดงแล้วนะ
จ้ะ
ไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นไม่เอา เดี๋ยวสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะป้าแดงนะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
เอาเข้าบ้านเลยเก็บของ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขออนุญาตวางตรงนี้อ่ะไป
เปล่ามาก่อน
มาคนเลยมาคนเลยเปามาช่วยเร็วเร็ว เปามาอ๋อมาเลยมาเลย อ้าวสองแม่ลูกป้าแดง <laughs> เดี๋ยวจะมาช่วยทุกเดือนนะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ป้าแดงโอ้ลึกเหมือนกันเนี่ย เหลือก็ไม่มีเอาเดี๋ยวผมจะมาช่วยป้าแดงทุกเดือนนะ เอ้ยเอาเป็นกำลังใจให้ครับ